จัดฟัน Damon คืออะไร วันนี้หมอมีคำตอบค่ะ Damon Bracket เป็น self ligate bracket ซึ่งมี clip lock ที่ตัวของ bracket เองนะคะ ไม่ต้องอาศัยแรงดึงจากยางเลย จึงทำให้ไม่มีแรงเสียดทานจากยาง ลวดและฟันจึงเคลื่อนที่ได้แบบ sliding mechanic ทำให้ฟันสามารถเคลื่อนที่ได้ต่อเนื่อง สม่ำเสมอและรวดเร็วค่ะ ซึ่งข้อดีของการจัดฟันแบบ Damon ก็มีเยอะมากค่ะ ซึ่งข้อแรกก็คือ bracket แบบ Damon ไม่มียางรัด จะทำให้เศษอาหารไม่ติดตามขอบ bracket ก็จะทำให้ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น ข้อที่ สอง ก็คือการนัดหมายนะคะ สามารถนัดหมายได้เดือนครึ่งถึง สอง เดือนครั้ง เพราะว่าไม่ต้องอาศัยแรงจากยางค่ะ ข้อที่ สาม ก็คือการเจ็บปวดจากการจัดฟันน้อยกว่า เพราะว่าไม่มีแรงเสียดทานจากยางค่ะ และที่สำคัญข้อที่ สี่ ฟันเรียงตัวได้สวยและรวดเร็วกว่าค่ะ การจัดฟันแบบ Damon จะเหมาะกับวัยทำงาน หรือคนที่อยู่ไกลจากคลินิกมากๆ ไม่สะดวกมาพบหมอทุกเดือน ซึ่งมีปัญหาฟันค่อนข้างซับซ้อน เช่นต้องการขยายฟัน ฟันซ้อนเกหรือฟันยื่นเยอะๆค่ะ ถ้าคนไข้อยู่ไกล มีปัญหาฟันเยอะ อยากจัดฟันเสร็จเร็ว และไม่เจ็บหมอแนะนำการจัดฟันแบบ Damon ค่ะ
หากสนใจจัดฟันแบบดามอนที่ Smile Together สามารถเข้ามาขอรับคำปรึกษากับคุณหมอจากช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ